เป็นประธานกล่าวเปิดการอบรมในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ความจริงแล้วท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านได้ให้ความ
สร้างกระบวนการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ของ ผู้เข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต่างๆ
อื่นต้องขอขอบพระคุณท่านรองยุทธพลเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในครั้งภาพของบุคลากรรุ่นใหม่ในจังหวัดระยอง หลังจากการสัมมนาสามและให้การสนับสนุนโครงการใหม่ๆ ที่ผู้เข้าร่วมสัมมนา YPC จะ
ก็คิดว่า ในเมื่อท่านมีความจำนงที่จะเข้ารับการอบรมก็
คุณมนชัยรักสุจริต ผู้จัดการสมาคมเพื่อนชุมชนครับ ท่านที่ห้า
นะครับ โครงการ YPC เนี่ยเป็นโครงการที่หอการค้าก็คือก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2509 จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็หลายปีแล้ว นะครับ
นี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเพื่อนก็โทรมาบอกแล้วว่าไปเปิดงานที่ไหนมา หัวหน้าส่วนราชการพี่น้องสื่อมวลชน และน้องๆโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำ
ได้ สวยแบบนี้นะคะเรียกว่ามีอัตลักษณ์ของจังหวัดระยองรวมมาอยู่ในเสื้อนี้ด้วย
สวยงามใช่ครับ ใช่ ครับผมในเสื้อตัวนี้เราจะใส่กันตอนไหนนะครับคุณเมย์ครับ
เสื้อตัวนี้ก็จะใส่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
สนุนจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ท่านชานะ เอี่ยมแสง การประชุมสัมมนา 3 วัน 2 คืนภาพของบุคลากรรุ่นใหม่ในจังหวัดระยอง หลังจากการสัมมนา3
โลกร้อน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความเปลี่ยนแปลง ก็เลยอยากจะให้พวกเราซึ่งยังเป็น จุดกึ่งกลาง
นี้ก่อนนะคะ แต่ดีว่าวันนี้ยังไม่มีใครได้ผ่านนะคะ
ใช่
น่ายินดีนะคะ
ด้วยความยินดีเลยนะครับที่ได้เห็นทุกท่านนะครับที่ลงทะเบียนมาแล้วแล้วก็